อีอ้วน อี อ้วนจีมี
I don't have much time, so listen closely. This is Professor Raymond Knowby. The following are steps to be taken in order to dispel the Kandarian demon.
ฟาร์ม ก่อน
Deviate from them
Safer in the light.
at your own hazard.
ฉันต้องฟาร์ม ฉันต้องฟาร์ม
I have hidden several pieces of a map nearby. Collect them to reveal the location of the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
This might be too much gum for me.
ฉันใช้รีวอลเวอร์ หมดแล้วไม่มีอะไรฟาร์มแล้ว ลูกกระสุน ต่อไป Dead End แถวนี้นี่ ที่นี่เลยนี่ เหลือค่า
I'll do what I can with this thing.
แค่วิคอน
If I can lift it, I can swing it.
ฉันชอบใช้ คอนมาก เลอค่า อยู่ไหนวะ Dead End มันบอกอยู่ Dead End แต่ไม่เห็นจะโผล่มาเลย ตอนนี้มี กล่อง
I want another one of those?
เว้ย มีซอกันด้วยเหรอ แต่ฉันไม่เอาอ่ะ ฉันอยากใช้รีวอลเวอร์
The survivors have acquired the first piece of the map. Take heart.
ตรงนี้มี amulet ฉันถือครบละ ต่อไป Gas and Go เอาอยู่ไหนวะ อยู่นี่
I think you should see this.
โอเค ฉันว่าฉันฟาร์มพอแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือฟาร์มครบแล้ว เดี๋ยวฉันจะไป Gas and Go เลย ก็คือห้ามขับรถแล้วก็ห้ามยิงปืน ไปแบบเงียบๆ มาดูกันว่าฉันกับไอคนนั้นใครจะเจอ map ก่อน ไอ้นั่นน่าจะเจอก่อนเพราะว่ามันไปถึงก่อน นี่ไง
Your group now holds an additional piece of the map. Well played.
ชิ้นที่ 2 ให้ฉันไปที่ gas station ก่อน เพื่อที่จะฟาร์มนะคะ โอ้ เลิกตอแหลได้ละ
It's you or me. Never knew I had it.
โอเคเลยค่ะ
Get away.
ฉันเก็บได้แค่ขวดเดียวนะ จะเต็มละ จะใช้ revolver นี่อะไรอ่ะ พลั่ว โอเค ไม้ขีดเต็มแล้ว ต่อไป ไปที่แฮร์รี่ บ้านแฮร์รี่ ไกลมาก อันนี้คือแกล้งแหละ คือไม่อยากให้แบบจบไวๆแหละ อันนี้คือแกล้งแหละ ฉันว่าฉันจะขับรถแล้วก็ไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเข้ามาเลย ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ อ่ะ ยืนทำอะไรตรงนั้นคะพ่อ ยืนทำอะไรตรงนั้นคะพ่อ เอาอีกแล้ว ช่างแม่งเถอะ
If you left alone right now, I'd lose my mind.
ขึ้นรถไหมลูก ขึ้นรถไหม เดี๋ยวพี่เบียร์ขับรถให้ เอาไหม เอาไปขับขึ้นรถไหม เออช่างพอมเถอะ กูไปแล้ว นะ วิ่งไปเลยจบ สิ่งรถกูก็วิ่งไปเลย เชิด มั่นอะไรมาสิ่งรถคะ กูวิ่งได้ปะ โอเค ผีมันตามเราอยู่นะ ระวัง ถ้าเสียงแบบเวอร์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 อะไรเงี้ยนะ แบบเสียงปีศาจอะฉันเจอแมปละ เสียงปีศาจแล้วแบบเราหาตัวมันไม่เจอ นั่นหมายความว่าผีมันกำลังลอยตามเรามาอยู่ โอเคเนี่ย มันสปอนอะไรต่างๆมากมายมาละ ฉันหาแมปไม่เจอ คือฉันเห็นแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าแมปอยู่ตรงไหน โอเค ฉันรู้ละ
You have the final piece of the map,
ใครมันตีกูวะ
revealing the location of the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
ไอ้เหี้ย ออกไป
They are key to your success.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่กระดาษก่อน เพราะกระดาษใกล้กว่า ซึ่งฉันจะวิ่งไปเลย ฉันจะไม่สนใจ แล้วไอ้นั่นน่ะ คือมันทำอะไรของมันน่ะ เอ้ย เดี๋ยวจัดการผีแดงก่อนดิ เดี๋ยวรอให้มันวิ่งมาก่อน อย่าวิ่งไปหามันดิ ช่างแม่งเถอะ เอาวิ่งไปหามันก็วิ่ง อ่ะ แล้วนั่นมันทำอะไรของมันนะ
Dirtbag.
เหมือนเล่น3คนอีกแล้วว่ะ งงปะ มายังอ่ะ โอเคกำลังมา มาช่วยด้วยนะ มาช่วยด้วยนะ ไปที่กระดาษนะ ไม่ใช่ไปที่อะไรนั่นนะ อันนี้ไม่มีใครใช้ได้ ไปที่กระดาษนะ 300 เมตรนะ ไม่ใช่ไปที่ดาบ ฉันถือ amulet ไม่ได้หรอ ฉันจะจุดไฟ ผีอยู่แถวนี้นะ เนี่ย
You have the right to remain dead.
ยืนอยู่ที่แคมป์ไฟก่อน เพราะว่าฉันจะฮิว
You should have left me alone.
ยืนที่แคมป์ไฟฉันจะฮิว และไอ้นั่นน่ะ คือมันไปไหนของมันไม่มาสักที ฟาร์มแบบเหมือนไม่รู้เรื่องอ่ะไอ้ดอก ไปที่กระดาษ ไปที่กระดาษ ผีมันตามเรามาอยู่อ่ะ งงปะเอาดีๆ อ่ะเดี๋ยวฉันจะลองรอดูดิ โอ้ยอีดอก จุดไฟอยู่อีเหี้ย คือเวลาจุดไฟอ่ะ ถ้าสมมติว่ามาเดินที่แคมป์ไฟกันแล้วอ่ะ พยายามแบบ ถ้าสมมติว่าเห็นใครจุดแล้วก็จุดตามเลยนะ ไม่ต้องแบบรอเขาให้จุดอะให้จุดเสร็จอะเพราะว่าบางทีอะอีกคนนึงมันโดนขัดอะไรเงี้ย อีกคนนึงมันกำลังจุด มันจุดได้แทนอะไรเงี้ย get feel ปะ ฉันจะวิ่งไปละ ฉันไม่สนใจละ มันไม่มาเลยอะ กูต้องเปลี่ยน mark ใหม่ใช่ไหมเนี่ย มันถึงจะแบบ พอทราบเนี่ย ใครก็ได้เก็บโคกที โอเค ไม่ต้องละ จะตายละ กินเลย เดี๋ยว อย่าให้มันขัดฉัน เวลาฉันกินยา อ้าว ใครเก็บไปแล้วอะ โอเค ไม่ได้แล้วฉันถือไม่ได้แล้ว บอกว่าไอ้นั่นจะเดินตามมานะเพราะว่าฉันเปลี่ยน mark แล้วฉันรู้สึกว่าฉัน mark เอาไว้ตรงนู้นอะ แล้วไอ้ผู้ชายนั่นก็อยู่แต่ตรง mark ของฉันอะ ไปเลยไปเลยเสียเวลามากละเสียเวลามากเสียเวลามากๆฉันจะวิ่งไปละฉันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นละ ผีวิ่งตามฉันอยู่ ผีเดินตามฉันอยู่แบบตามติดแหละ เสียงชิดหูฉันเลย
Their group has roused the lost pages of the Necronomicon, transmitting a psychic wave to all corrupted souls.
ฉันจะวางฮิวตรงนี้
Hold your ground.
พยายามยิงหัวมันด้วยนะ ยิงหัวจะแรงกว่ายิงตัว คือมันทำอะไรของมันเนี่ยอีดอก มึงไม่เอา object เลยอ่ะ โอ้โห ใช้ปืนยิงบ้างนะ บอสอะบอสใช้ปืนยิงบ้าง เหมือนเล่น3คนน่ะคืออะไรอ่ะ งงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแชร์โลกก่อน จะได้เก็บ amulet เพิ่ม บอสมาอีกละลองบอสมา ใช้ปืนยิงบ้างเอมมาฟิชเชอร์อ่ะ ฉันวางฮิว โอเค แชร์โล คือมันจะมีปัญหาตอน Dark One นี่แหละ ถ้าเล่น3คนน่ะ มันจะเหมือนตามเมื่อกี้
Survivors now hold the lost pages of the Necronomicon. Our world is a step closer to salvation.
อี ดอก ทำอะไรของมันก็ไม่รู้น่ะ ฉันขอ
Banish evil.
อีพวกตีไกลเอาปืนแรงๆไป
Didn't teach that at the academy.
อัพเลือด
I am the law.
โอเค ต่อไป มีด ผีไล่ตามดีเนาะ ไม่อยากใช้ปืนเลย โอเค หล่อนจะไปจุดไฟเหรอ ผีมันไล่อยู่นะ จุดไม่ได้หรอกนะ จุด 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 เออ ฉันแค่กันผีเฉยอีดอก แค่ เนี่ย เดี๋ยวไอ้นั่นก็ตายแล้วน่ะ โอ๊ย ไม่ทำอะไรของมันวะ เหมือนเล่น3คนอีกแล้ว ฮิว อย่าเพิ่งวิ่ง ฮิว นี่ดอก ไป ดูดูดู ตอนนี้คือโล4เหลือค่า8 คือแบบ กระเป๋าเต็มมาก อีก200เมตร ผีไล่ตามเราอยู่ อันนี้ฉันไม่สนใจละ ฉันวิ่งเลยละกัน 100เมตร พอละ โอ้เยอะอีดอก ของอะไรดรอปอะ โอเค พอละ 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 เยอะเกินละ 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 เยอะเกิน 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 วิ่ง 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 เนี่ยแล้วมันวิ่งไปไหนนะไอคนนั้นน่ะ เปิดจุดด่วน
The survivors have triggered collection of the Kandarian dagger.
อยู่กับฮิล
Congregate inside its aura to speed the process.
เนี่ยเราก็ไม่มาช่วยเพื่อนคืออะไรเนี่ยงง ยอม
Cover me while I reload.
You made me do it.
จะมาได้ยัง
Nine
ตัวใหญ่ ยิงปืนใส่มัน เออ ระวังด้วยนะระวังอีบอสอ้วนด้วยนะ ว่าฉันถือเลอค่าไม่ได้แล้วอ่ะมันมีโค้กอ่ะ ใครก็ได้เก็บไปก่อน โอ้โห เล็งกูเชียโห โหเล็งกูเชีย โอเคงั้นฉันเลอค่าเลยละกัน แล้วมาเลือดออกอะไรตรงนั้นนะอีดอก นอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้วยังจะสร้างปัญหาให้อีก แล้วเธอคิดจริงๆหรอว่าเธอจะช่วยมันอะ ทำไมไม่มาวิ่งอยู่กับฉันนะมานี่สิเดี๋ยวก็ตายไปอีกคนนึงหรอเออนั่นไง คือคิดอะไรอยู่อะทำไมถึงช่วยมันอะ ฮะไอ้ที่มาอยู่กับ support งง โอเคจบกัน
I have a 187 requesting
ยิงมันยิงมัน เธอคิดอะไรอยู่อะ คิดว่ามีประโยชน์กับเรามากเลยเหรอถึงขั้นที่จะช่วยมันเนี่ย
Be more careful. We can't let this thing win.
เนี่ยแล้วอีผีเนี่ยมาละ เข้าไปในวงเข้าไปในวงเข้าไปในวง ฉันจะวางฮิลเข้าไปในวง ตรงกลางปล่อยหานั้นตายไป ไอ้ก็ยังจะคิดจะช่วยมันอีกเนาะ
I did. Don't shoot me.
ยิงอีผีอ้วน
Cover me while I reload.
แชร์โลก ถ้าคิดแต่จะช่วยแล้วไม่ดูว่าช่วยถูกคนหรือเปล่าเราก็แพ้นะบอกไว้ก่อน ซึ่งตาเนี้ยฉันไม่รู้เลยว่าเราจะชนะยังไง ฉันรู้สึกเหมือนตาที่แล้วเลยอะ ถ้าจะทำให้ผีมัน หลุดออกจากร่างง่ายๆอะยิง
The living have seized the Kandarian dagger.
โอเค
You are one step closer to defeating the spirits of the book.
แต่ตอนนี้ฉันยาเยอะอยู่ อาจจะดี ขึ้น
Shouldn't have too many more of those.
ใคร จะเอาก็เอานะ
The team has retrieved the lost pages and the Kandarian dagger. Use them to put an end to the Dark One's reign of terror.
Dark One
I've done worse. Well, there's no way out. What are we gonna do?
เก็บไม่ได้เฉย บั๊กอีกละ ตามมา ข้างหน้ามีไฟ ตรง Dark One ก็มีไฟนะ ข้างหน้ามีไฟ จุดไฟข้างหน้า ตามมา อย่าไปสนใจคนอื่น สนใจแค่ฉัน ผีอยู่กับฉัน แล้วเสกมาแล้ว ลดความกลัวที่แคมป์ไฟ
Freeze! Just 5 seconds. You and me now.
ไป Dark One เลย
Anybody hold one less evil bastard?
ไม่ตายทีวะ ไป Dark One ไป Dark One ไป Dark One ไปด่วน อยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าฉันจะวางคิวแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ บอสมาจัดการบอสก่อน ให้ฉันกินยาก่อน ไม่งั้นฉันตาย แชร์โล ฉันแชร์โลก่อน โอเค ตายแล้ว บอสตายแล้ว ลองบอสตาย โอเค ต้องมีคนฉีดบ้าง ซัพพอร์ตตีไปเลย ผีมาสิงแล้ว ผีพยายามเล็งฉัน โอเค อย่าลืมว่าต้องอยู่ใกล้กัน ผีอ้วนมาแล้ว บอสใหญ่มาแล้ว ยิงมัน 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 แชโร่
That help you.
อ๋อ มันเล็งฉันอะ
Human, don't shoot!
กินยา อ๋อ ฉันกินยาไม่ได้อีกละ โอเค กินได้ละ เล็งแต่กูอีดอก อ๋อ กินยา อ๋อ เกือบตาย มันเล็งฉันตลอดเลยนะ ฉีด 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 แชโร่ ฉีด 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 มันเล็งฉันอย่างเดียวเลยอะ เล็งแต่ support อยู่ติดกันอย่าลืมเพราะว่าฉันจะตายแล้ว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 อยู่ติดกันอยู่กับฉันหาฉันให้เจอหาฉันให้เจอหาฉันให้เจอ
Defend the book. The demon will stop at nothing to destroy it.
อ่ะ ไปอยู่ที่สมุดเนี่ยฉันกด heal แล้วมันติด cancel อีกแล้วอะคือมัน cancel ไม่ให้ฉัน heal อะเพราะมันมาตีฉันเนี่ย นี่ดอกรำคาญอะ รู้แหละว่าดาราเลิศ ฉันฮิวแล้ว ฉันเหลือเลอค่ายอีก3ขวด3กระป๋อง มันรู้ว่าฉันเก๋อ่ะ มันรู้ว่าฉันเป็นคนเก๋อ่ะ มีใครมี amulet ไหม drop ให้ทีตอนนี้กำลังว่างๆเนี่ย อ้าวใช้แล้วเหรอ โอเค แชร์ amulet เหลือค่า บอสใหญ่มา เก็บ amulet แชร์ amulet โอเค บอสลองบอสมา อ่ะ40 วิ ทันละ ผีตัวอ้วนมาแล้วอีอ้วนมาแล้วอีอ้วนมาแล้ว อีอ้วน มาเลงกูอีกแล้วอ่ะเป็นเฮียอะไรเนี่ยอีดอก เป็นเฮียอะไรคะ เออยิงมันดิ ยิงมันยิงมัน <coughs> ตายอีดอก สมน้ำหน้า เลงกูอยู่นั่นแหละ อีผีเฮีย เลงกูให้ตายไปเลยเนาะ ดอก
ฟันสวย
เลงกูอยู่นั่นแหละ เอะอะเอานู่นเอานี่มาทุบกู ดารา ที่หนึ่ง
I wish I could be with you to witness spawns of hell and dark spirits ejected from our world.
อีกแล้วนะคะ ไม่ กอด คือแบบคะแนนนางอแมนดากับฉันคือแบบไล่เรียกกันเวอร์
Know that I am there in spirit.
ดาราเวอร์ดูนะว่าใครคือแต้มน้อยสุดอะอีดอกตลกเวอร์หายไปไหนไม่รู้แต่ยังดีมาช่วยตอนจบ ก็ยังดีสำหรับฉันนะคือ ฉันต้องพยายามไม่โดนตีตอนที่ฉันจะกดท่า Q heal อะเพราะว่าถ้าฉันกด Q ปุ๊บแล้วมันแบบยังไม่ทันก้มหน้ามันจะโดน cancel แล้วมันจะติด cooldown เลยอะอันนี้คือความเฮี้ยมาก คือผีมันไล่ตีฉันไม่ให้ฉันฮิวแหละแต่ดีนะฉันยังมีโค้กเยอะฉันก็เลอค่าเลย